สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Military Tycoon เช่นเคยนะฮะทุกคนโดยวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอีเวนต์ใหม่นะฮะที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะฮะทุกคนนี่คืออีเวนต์ B R อะไรสักอย่างไม่รู้อ่านไม่ออกเออแต่ให้รู้มันจะหมดอายุภายใน สิบสอง วัน สิบห้า ชั่วโมงและ ห้าสิบสาม นาทีนะฮะเอออีเวนต์นี้ก็จะเกี่ยวกับการปลดล็อกเครื่องบินลำใหม่นะฮะที่มีความเร็วสูงมากที่มีชื่อว่า DARKSTAR อ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เขาจะแถมให้เราแต่ต้องรอประมาณสัก หก วันนะฮะไอเนี่ยอันนี้มันขึ้นว่า ห้า วัน ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็อีก เก้า นาที ห้าสิบ วินะฮะโดยอีเวนต์นี้เขาก็จะให้เราทำลายสิ่งต่างๆนะฮะเช่นเครื่องบินนะฮะตามจริงมันไม่ควรเรียกว่าสิ่งต่างๆนะฮะเพราะว่ามันเจาะจงให้เราเลยนะฮะนั่นก็คือการทำลาย bomber นะฮะเครื่องบินที่อยู่บนท้องฟ้านะแต่ไม่ใช่ bomber ไอ้ลำแบนๆสีดำนะไม่ใช่ลำนี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูลำไหนวะแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเครื่องบินกูอยู่ไหนอะนี่ไง bomber ไม่ใช่เครื่องบินหน้าตาอย่างนี้นะฮะไม่ใช่เลยเออแต่ก็จะเป็นเครื่องบินลำหนึ่งที่ใหญ่แล้วก็อึดมากแล้วแถมยิงเครื่องบินโคตรแรงเลยโดยการทำลายลำหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ สิบ point นะฮะโอเคงั้นผมจะพาทุกคนไปดูนะฮะว่าไอ้เครื่องบินที่เราต้องทำลายเนี่ยมันคือลำแบบไหนกันแน่นะหนังมันกำลังมาอยู่บนท้องฟ้าเลยเว้ยแต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอย่างประชิดเลยนะฮะว่ามันลำเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการฟาร์มแบบนี้ด้วยนะฮะแต่ผมก็จะขับให้ทุกคนดูนะเราจะพยายามเข้าไปประชิดเครื่องบินลำนี้ให้มากที่สุดนะฮะทุกคนเห็นปะนั่นนั่นคือเครื่องบินที่เราต้องทำลายนะฮะเพื่อแลกกับอีเวนต์นะฮะโดยเครื่องบินลำนี้ต่อลำเนี่ยถ้าเราทำลายได้เราก็จะได้ประมาณ สิบ point นะฮะและโดยเครื่องบินลำนี้อึดพอสมควรด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะนี่เห็นปะดูดูมันยิงเครื่องบินดิไอ้เชี่ยยิงแรงมากดูดิ โอ้โหแต่เป็นเครื่องบินที่ลำใหญ่มากเลยนะฮะแล้วแบบถ้าพูดถึงมาที่เราซื้อมาขับได้เนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยเนี่ยดูดิโคตรเท่ลำยังใหญ่แล้วดูข้างหน้าเครื่องบินนะฮะโคตรเท่เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนยิงผมนะฮะผมต้องกด flare เมื่อกี้เกือบโดนดูดิอย่างเท่อะโอ้โห แล้วเราก็ต้องทำลายเครื่องบินลำนี้นะฮะเพื่อแลกกับเครื่องบินลำนี้นะฮะโอเคตอนนี้เราต้องหาทางกลับบ้านก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราสู้ใครเขาไม่ได้เลยนะเพราะว่ามีพี่ใหญ่สองคนกำลังเล็งเราอยู่นะฮะนั่นไง F สิบหก เมื่อกี้พยายามจะยิงผมนะฮะแต่ยิงไม่โดนเฉยเลยอะไรของมันวะโอเคตอนนี้เราต้องพุ่งไปที่ฐานของเรานะฮะผมจะมาพูดถึงอีเวนต์นี้นะฮะว่าอีเวนต์นี้เขาแจกอะไรบ้างนะนอกจากเครื่องบินโดยอีเวนต์นี้เขาก็ได้มีการแจกของเล็กๆน้อยๆเหมือนทุกอีเวนต์ที่ผ่านมาเลยนะฮะนั่นก็คือกล่องสุ่มลายปืนนะฮะหรือกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองก็จะมีกล่องที่ราคาถูกสุดประมาณห้าร้อยประวัติจำไม่ผิดกล่องเขียวเมื่อกี้ก็จะราคาทั้งหมด หนึ่งพัน เงินฟ้านะฮะแล้วก็จะมีกล่องม่วงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เงินฟ้านะฮะแล้วก็กล่องแดงนะฮะที่แพงสุดนั่นก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เงินฟ้านะฮะกล่องเขียว drop ห้ากล่องกล่องม่วง drop สามกล่องนะฮะกล่องแดง drop หนึ่งกล่องเพราะว่าของมันแพงนะเออเดี๋ยวแบบแจกหลายกล่องเดี๋ยวคนสร้างเกมไม่คุ้มและอย่างสุดท้ายก็จะเป็นการแจกเครื่องบินสุดเท่นะฮะ DARKSTAR และวิธีการทำภารกิจนี้ก็ยังมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะฮะนั่นคือการใช้รถถังมายิงหรือการใช้เครื่องบิน F สิบหก หรือ Warplane มายิงนะฮะแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงผมขอแนะนำให้ทุกคนใช้ เอ เอ Tank นะฮะผมก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะผมอ่านไม่ค่อยออกด้วยแหละเออ A Air Tank อะไรสักอย่างเนี่ยเออควรใช้คันนี้ในการฟาร์มนะฮะเพราะว่ามันฟาร์มได้เร็วแล้วก็ แรงสมควรด้วยนะยิงเครื่องบินในลำใหญ่แป๊บๆมันก็ร่วงนะฮะถ้าเทียบกับพวก Warplane หรือ F สิบหก นะฮะเออถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูนะฮะเอาลำไหนไปดีผมจะลองสักลำนะฮะเออเอาพี่ใหญ่อย่าง F สิบหก สีทองด้วยกัน F สิบหก Go นะฮะ Go F สิบหก ไปลูกไปเราจะไปบวกกับเครื่องบินลำใหญ่กันนะฮะถ้าที่ผมจำได้นะฮะเพราะว่าผมเคยลองมาแล้วนะแบบเวลาเราใช้ F สิบหก หรืออะไรเงี้ยเราต้องยิงประมาณห้าชุดนะฮะถึงเครื่องบินลำนั้นจะพังโอเคผมจะลองให้ทุกคนดูเลยนะฮะ ปั๊บหนึ่งสองสาม เห็นไหมฮะทุกทุกคนเห็นไหมฮะอันนี้คือขนาดผมยิงใส่มันสี่นัดแล้วนะเลือดยังลดนิดเดียวเองฮะดูดิแล้วเลือดมันตั้งเยอะนะฮะแต่อันนี้คือแบบมีคนหลอนมันตั้งเยอะแล้วนะฮะมันเลยแบบจะดูเปราะๆหน่อยๆนะเอออันนี้ก็ได้ยิงประมาณสักสองชุดครึ่งเพราะว่าเลือดมันน้อยแต่ถ้าเลือดเยอะๆอ่ะผมบอกเลยห้าชุดเออผมลองมาแล้วอ่ะขนาด Warplane อ่ะ Warplane หกนัดอ่ะผมลองมามาสี่ห้าชุดอ่ะกว่ามันจะระเบิดอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยจะแนะนำให้ทุกคนใช้เครื่องบินสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยิงไม่ค่อยเข้านะเออถ้าจะให้ผมแนะนำจริงผมขอแนะนำ เอ เอ Tank นะฮะเพราะว่ามันยิงเร็วแรงแล้วก็แบบทำให้แบบเครื่องบินแป๊บๆมันก็ร่วงแล้วเว้ยผมขอแนะนำให้ทุกคนใช้ เอ เอ Tank นะฮะเพราะว่ามันเร็วแล้วก็แรงสมควรด้วยนะในการฟาร์มครั้งนี้นะเออฟาร์มภารกิจครั้งนี้ผมบอกเลยรถคันนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะจากที่ทุกคนเคยเห็นว่ามันแบบไร้ประโยชน์เอามาทำไมเปลืองเงินเปล่าๆเออแต่ภารกิจนี้เราได้ใช้อย่างเต็มที่แล้วนะฮะเผื่อทุกคนสงสัยนะฮะผมก็จะตอบทุกคนนะฮะทั้งๆที่ทุกคนยังไม่ได้ถามนี่แหละระหว่าง เอ เอ Tank กับ Missile Truck เนี่ยอันไหนมันจะดีกว่าผมบอกเลยนะฮะว่า เอ เอ Tank ดีกว่าเพราะว่า Missile Truck เนี่ยมันมีระยะที่จำกัดนะฮะถ้าเครื่องบินนั้นบินสูงบินไกลเกินไปเนี่ยเราอาจจะยิงมันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนใช้ เอ เอ Tank นะฮะเพราะว่ามันเร็วแรงแล้วก็มันอาจจะเสียเวลาเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ผมบอกเลยนะฮะว่าการเสียเวลาครั้งนี้คุ้มแน่นอนโอเคเพราะฉะนั้นผมจะไปลองให้ทุกคนดูนะฮะหลังจากอวย เอ เอ Tank มานานนะนะนี่นะครับปั๊บอ่า เอ เอ Tank พี่ใหญ่เรามาแล้วปุ๊บแหละเราขึ้นไปเลยนะฮะอ่ารถอาจจะมี speed ที่ช้าพอสมควรนะฮะแต่ถ้าแบบไอ้เครื่องบินลำนั้นอยู่ใกล้เราบอกเลยเครื่องบินเสร็จแน่นอนฮะไม่มีใครสามารถแย่งเราได้เพราะว่าเราเร็วกว่าแรงกว่าเดี๋ยวผมจะยิงให้ทุกคนดูนะฮะจะต้องหาจังหวะเหมาะๆกัน อ่าตรงนี้ยิงแล้วมันจะเข้ายากนิดนึงนะปั๊บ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 อ่าเห็นไหมจากเลือดเต็มๆอ่ะแป๊บเดียวร่วงอ่ะถ้าเทียบกับ F สิบหก ยิงห้าชุดอ่ะแต่นี่ยิงรัวๆประมาณสักยี่สิบกว่านัดอ่ะร่วงเฮ้ยโหดนะโหดมากเลยนะแต่บางครั้งบางครั้งมันก็ยิงหลายนัดนะฮะกว่าเครื่องบินจะร่วงนะแต่นานๆทีก็ได้ยิงแป๊บเดียวร่วงเหมือนกันอย่างเมื่อกี้คือแบบนานๆทีผมเจอทีนะแบบยิงแป๊บเดียวแล้วร่วงเลยมันแล้วแต่นะฮะแล้วแต่โชคว่าเราจะฟลุกแบบยิงโดนเยอะๆหรือยิงโดนน้อยๆนะแต่ถ้ายิงโดนแบบเต็มๆชุดเลยแป๊บเดียวตายผมบอกเลยโอเคตอนนี้ผมก็ได้เครื่องบินมาแล้วนะฮะทุกคนเพราะว่าผมนั้นก็ไปฟาร์มนอกเวลามาเยอะเลยนะฮะก่อนอัดเนี่ยผมแอบฟาร์มมาด้วยประมาณเก้าร้อยหกสิบกว่าๆเนี่ยผมเลยยิงแบบแป๊บๆก็ได้ไงนี่นะฮะมันก็จะให้เราเก็บทั้งหมด หนึ่งพัน point นะฮะโดยเครื่องบินแต่ละลำเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษเลยนะฮะเราพังหนึ่งลำเราก็ได้สิบ point ก็รวมๆเราต้องทำลายทั้งหมดหนึ่งร้อยลำผมเลยแนะนำให้ทุกคนใช้ เอ เอ Tank นะฮะถึงเครื่องบินมันจะอยู่ไกลนะฮะแต่เราก็ต้องขับไปให้ถึงนะฮะเพราะว่ามันจะได้เก็บเร็วๆนะเออแล้วมันก็ฟาร์มเร็วด้วยไม่ใช่หรอกถ้าเราเอาเครื่องบินขับตามไปแล้วยิงกว่าแม่งจะพังทีละลำเนี่ยมันก็ใช้เวลานานพอสมควรระหว่างนั้นอ่ะเราขับ เอ เอ Tank ไปเสียเวลาสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปยิงถึงที่เลยดีกว่าผมบอกเลยว่าคุ้มกว่าแน่นอนโอเคเพราะฉะนั้นเรามาดูเครื่องบินกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนไปแล้วเมาส์กูอยู่ไหนเมาส์เมาส์กูอยู่ไหนอ่ะเมาส์เมาส์เออเจอเมาส์แล้วไอ้นี่นะฮะกดรับได้เครื่องบินแล้ว ไหนวะแล้วเครื่องบินมัน spawn ตรงไหนวะผมว่าน่าจะ spawn แถว F สิบหก แน่เลยนะเออเพราะว่ามันน่าจะอยู่โซนพวกเครื่องบินเจ็ตนะฮะนี่ไง spawn โกไม่ใช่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 อันนี้ F สิบหก นะฮะนี่โซน F สิบหก spawn DARKSTAR เครื่องบินที่มีความเร็วเยอะที่สุดเท่าที่ map นี้เคยจะมีมานะฮะถ้าระหว่างเครื่องบินนี้กับ F สิบหก ถ้าใครถามว่าอันไหนเร็วกว่าผมบอกเลยนะฮะว่า F สิบหก นี่เป็นหมาเลย DARKSTAR นี่คือแบบเร็วมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูนะฮะว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูทรงเครื่องบินก่อนเลยนะฮะว่าทรงเครื่องบินนั้นเป็นไงบ้างทรงเครื่องบินนั้นออกจะแบบเรียบๆแหลมๆนะฮะแบบเรียบๆแหลมๆไม่ได้แบบใหญ่โตมโหฬารอะไรมากนะฮะส่วนเทอร์โบด้านหลังหรือแบบเจ็ตด้านหลังนี่ก็ถือว่าสวยไปสมควรเลยนะฮะนี่แบบเป็นสองบ้องใหญ่ๆเลยก็มีด้านหลังแหลมๆด้วยแต่พูดถึงดูไปดูมาทรงมันคล้ายฉลามเนาะเออเท่ดีเท่ดีโอเคเพราะฉะนั้นเราจะมาขับกันเลยนะฮะดูด้านหน้าด้านหน้าโคตรแหลมเลยและแถมมีรูนี้ด้วยน่าเป็นรูยิงปืนป่ะน่าไม่รูมันอยู่ตรงนี้วะไม่ได้ยิงปืนไงรูเล็กขนาดนี้อย่าพูดมากเลยนะฮะเราไปลองกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเร็วแค่ไหนกันวะไป <laughs> ไปหนึ่งอยู่ไหนแล้วกูกูจะขึ้นทางไหนกูจะขึ้นข้างล่างอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงขึ้นกลางลำนะฮะถ้าขึ้นหน้าลำหรือท้ายลำเนี่ยมันจะไม่ได้นะต้องขึ้นกลางลำเพราะนั้นไป ดูหน้าจอนี้ก็จะออกแบบมาเหมือนแบบพวกพี่ใหญ่ F สิบหก กับ F สิบหก Go หรือ Warplane ทั่วไปเลยนะฮะไปเราไปกันเลยดีกว่าดูซิว่าความเร็วมันจะเร่งอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ โอ้ความเร็วเร่งอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะฮะเร็วมากเร็วมากโอเคเดี๋ยวผมจะทำการทดลองนะฮะความเร็วอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบนะฮะทุกคนด้านนี้ก็คือส่วนของ missile นะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะยิงได้หรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะฮะผมหวังว่าไอ้เครื่องบินลำสีดำจะไม่โผล่มานะฮะเสียงเครื่องบินก็เหมือนเสียงเครื่องบินทั่วไปเลยนะฮะเหมือน F สิบหก F สิบหก Go อะไรอย่างนี้เลยนะโอ้ยเครื่องบินลำใหญ่นี่ก็เปรี้ยวจังวะใน <laughs> ยังไงมึงก็มาแล้วใช่ไหมกูขอลอง missile หน่อยเพื่อนอู้แต่เสียงข้างในเครื่องบินดูดีมากเลยนะฮะดูดีมากเลยแต่ดูเหมือนว่ามี bug ด้านซ้ายเล็กน้อยนะฮะเหมือนว่าเขาได้ติดกระจกไม่สนิทนะนะดูดิเห็นป่ะให้มันเป็นโซสว่างโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง missile กับเครื่องบินลำใหญ่ลำนี้นะฮะที่เราต้องทำลายเพื่อแลก point นะแต่ตอนนี้กูไม่จำเป็นที่ต้องแลก point แล้วมึงโดนกูอืมอืม ฮะยิง missile ได้หนึ่งนัดเหรอเอาจริงดิ ยิง missile ได้หนึ่งนัดเองแปลว่าเครื่องบินนี้ดีแค่ความเร็วนะฮะแต่ยิงปืนก็สามารถ ยิงได้ทั่วทิศทางเลยหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะว่าปืนนั้นจะยิงได้ทั่วทิศทางเลยหรือเปล่า เปี้ยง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  เปี้ยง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  อ๋อทุกคนดูเหมือนว่าปืนจะยิงได้ทุกทิศทางนะฮะแต่คือ missile ยิงได้นัดเดียวกูรันทดชีวิตว่ะไม่เคยเจอเครื่องบินที่ยิง missile ได้น้อยขนาดนี้มาก่อนเลยนี่นัดเดียวเออ <laughs> รู้เรื่องแต่อย่างน้อยก็ดีนะฮะที่เขามีล็อกเป้าถ้าไม่มีล็อกเป้านี่กูร้องไห้เลยนะนัดเดียวกูโดนไปยิงใครวะเฮ้ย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 เออเออ <laughs> ยิงยิงใครไม่ได้เลยแทบไม่เข้าเลยคือแบบผมก็รู้แหละว่า missile มันแรงเพราะฉะนั้นผมจะลองอีกทีนึงนะฮะว่า missile จะยิงเครื่องบินแรงขนาดไหนนะ โอ้โหไอ้นี่ก็ยิงจ่อเครื่องบินกูจัง ปั๊บเนี่ยดูซิ damage จะแรงขนาดไหนกันเชียวอุ้ย damage ก็ถือว่าแรงอยู่นะเออถือว่าแรงอยู่นะทุกคนแต่ก็มันไม่ได้แรงขนาดที่จะแบบบึ้มเครื่องบินลำหนึ่งได้ภายในแบบลูกเดียวเข้าใจป่ะคือแบบลูกเดียวมึงให้กูมาเพื่ออะไรอะยิงได้ลูกเดียวอยากร้องไห้เลยแต่พูดถึงในชีวิตจริงอะถ้ายิงใส่ลูกเดียวเครื่องบินร่วงนะผมบอกเลยแต่นี่คือแบบมันในเกมไงโอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะทุกคนเพราะว่าเครื่องบินลำนี้ก็ไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้นนะเออถ้าจะให้ผมบอกนะข้อดีของเครื่องบินลำนี้มีอยู่อย่างเดียวเว้ยนั่นก็คือความเร็วเร็วเร็วมากเลยไปสองร้อยยี่สิบถ้าเทียบกับ F สิบหก ทั่วไปนะฮะ F สิบหก เนี่ยความเร็วจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าหรือหนึ่งร้อยแปดสิบสามเนี่ยถ้าผมจำไม่ได้นะแต่คือแบบ F สิบหก มันดีตรงที่ยิง missile ได้หลายนัดนะฮะมีธรรมดาก็ยิงได้สองนัดแล้วก็ถ้าเป็นแบบ F สิบหก Go ยิงได้ประมาณสี่นัดนะฮะแต่เครื่องบินลำนี้ดีความเร็วนะฮะความเร็วเหนือกว่า F สิบหก แต่ยิง missile ได้หนึ่งนัดรันทดมากกูอยากร้องไห้เลย <laughs> ยิงยิงเลยเพื่อนยิง หนึ่งนัดรู้เรื่องเลย โอ้โหโอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะฮะทุกคนก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ได้ใจความนะฮะไปนะฮะบ๊ายบายครับจุ๊บๆบ๊ายบายบ๊ายบาย ทุกคนอย่าลืมที่จะใช้ เอ เอ Tank ในการฟาร์มนะฮะเพราะว่า เอ เอ Tank นี่มันไวที่สุดนะผมไปถามคำแนะนำมาจากพี่ฝรั่งเลยเนี่ยไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ